เสียใจเด้อ
ตั้งใจจะมากินก๋วยเตี๋ยวบ้านแม่นะคะ มาเจอพระเอกอยู่ตรงนี้พอดีเลย
สวัสดีครับ
ป๊าดหน้าจั่งใดซะมาขาวมาใสแท้
มาเที่ยนี่เที่ยงก็เขาอะ
เออ
บวมมาเก่าบ่ครับ
มีเนื้อมีหนังขึ้นบักหลายเลย
อ้วนขึ้น
มาแต่ในเมียงเพียงจะบ่หัดโพกเจียวใส่แมสมานำแหน่รึจั่งใดนี่
อ๋อมันอยู่ในรถแมสอ่ะนะกินก๋วยเตี๋ยวเขาใส่แมสจะบ่แม่
ติอ้อแม่ลืมว่ากินเวลากินใส่บ่ได้เนาะแม่ลืมคาว
สิ สิให้ เจาะหูกินพุ่นติ
ป๊าดหน้าเกลี้ยงอีหลีพี่น้อง เป็นนำกล้องหรือว่าจั่งใดน้อนี่
อ้วน อ้วนขึ้นครับหน้าใสขึ้น
เที่ยงก็เก่าอีก
เพราะว่ามีแต่กินกับนอน
นี่แม่มาสิท่วมคักแท้นี่
บ่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันไปไสบ่ได้ครับแม่ เพราะว่าอั่นครั้งที่แล้ว <laughs> ตกเวทีเจ็บขาก็เลยยุบไปไสบ่ได้ครับ
มื้อเฮ็ดบุญนั่นแม่นบ่
แม่นครับ
มื้อเฮ็ดบุญแม่ไฝบ่ได้มามันก็ฮอกก็กลับมื้อเดียวหนึ่งเนาะ มันอยู่ไกลก็บอกบอสอยู่เพิ่นก็เข้าใจอยู่
อันนั้น
คันแม่นอั่นบ่ห่วงแม่แด้ก็บ่กลับซ้ำมื้อนั้น
ตก
อั่นเป็นห่วงผู้เฒ่าเนาะขับรถกลับคนเดียวยามคืนเนาะ
ผู้ใดแม่บ่
นี่แหมเส้นนี่แหมลูกเส้นอั่น ท่าคันโทนี่แหมกลับแหมท่าคันโทไปอั่นไปหนองกรุงศรีไปห้วยเม็กนี่แหม
อัน
แม่แด้แหม
ให้ถามก่อนเนี่ยให้ถามก่อนเถอะอัน คือนั่นเห็นปลาแดกมันนั่นรถจมมันมาก่อนติ ว่าเขาซ่อมหมู่บ้านเด้อ
เอ้า กูหัวบ่ตายจังยัง
ผมหัวว่าซั่น
แม่หาเหมารถแม่ให้3,000เลยค่ารถมานี่เหมาน่ะ
อืม อืม
ว่าแต่ได้มาไลฟ์สด อัน เว้าไว้3คันคันที่4นี่เป็นแฟนเพลงอั่นกำนันแพ เออ บัดทีนี้อั่น แต่ละคนเพิ่นก็สิย้านโควิดเนาะลูกเนาะ
ครับ
บ่ได้ให้เพิ่นมาค้างคืนนำเดะคือให้เพิ่นมาส่งซื่อๆแล้วก็กลับแม่ให้เพิ่น แล้วแต่เพิ่นสิว่าเอาผู้ลางคนก็2,500ผู้ลางคนก็3,000เนาะผู้สนิทกันก็ว่าแล้วแต่สิให้
ครับ
อันบัดทีนี้ ฮอดยามมื้อเช้า9โมงสิให้คำตอบเด้อยายไฝพะนะ
ผู้ใด ไม่ได้
ซุมที่รถและแม่แด้บ่มาแม่แด้ว่าสิบ่มาเพราะว่าแม่แด้ว่าเกรงใจหัวหน้าว่ามันได้มาแค่มื้อเดียว
โอรส
มันได้มาแค่มื้อเดียวเพราะว่าวันที่10เลาบ่ว่างแม่นบ่
ครับผม
เลาก็เลยว่าแม่บ่ไปดอกแม่เกรงใจเพิ่นมันพอกระเทินแหมลูกพะนะ
มาบ่บัด
เออถ้าซั้นหนูสิหารถไปดอกแม่ก็ไปหาเหมารถเด้บัดนี้
มา กูว่าแม่นนั่นเขาซ้อมมื้อนี้ติบัดได้แท้เขานัดมื้ออื่นพุ่นติสู้ติ ปลาแดก
บัดทีนี้หารถบ่ได้ก็เลยโพสต์หัวหน้านกเลยว่าแม่คุมแม่แด้พามาเด้อว่าซั้นว่าก็เลยโทรไปรายงานเลาว่าแม่ข้อยหารถบ่ได้เดะ <coughs> เจ้าต้องพาข้อยไป อันเรื่องนี้เว้าใน YouTube ช่องเจ้าของไปรอบหนึ่งแล้วล่ะมีตั้งแต่เหตุที่สิเฮ็ดให้บ่ได้มามาใหญ่ดักแด้ก็ไปผิดแมงดาบวมขึ้นหมดโตไปฉีดยา
มามาครับ
มื้อสิมายามมื้อเช้าซ้ำเดะเลาเป็นน่ะ
มากินก๋วยเตี๋ยวครับร้านที่อร่อยสุดใน บ้านอันนี้บ้านดอนแคนเนาะแม่เนาะ
แม่น
จะบ้านดอนแคนบ้านคอครับ ก๋วยเตี๋ยวแม่แต่ครับแซ่บที่สุดแล้ว
เสียงลมวือๆนี่เสียงพัดลมเด้อค่ะ ฝนบ้านเพิ่นก็ดีดี
ฮะ เจ้าเส้นหยัง
เดี๋ยวหนูถ่ายอันนี้ให้มันได้อันครบ10นาทีก่อนหนูสิจั่งสิกิน
ลูกศิษย์นี่จักหน่วยนี่ ให้หลายหลายบ่ได้เป็นลูกมากินพุ่นนะ ลูกศิษย์ยันแต่บ่อิ่ม
อีแม่แต่
หก หกหน่วย
หลายก็ให้หลาย
เราได้แสดงมิวสิกอั่น MV เพลงนกพงศกรซ้ำเด้พร้อมเด้แม่น่ะ
เอาถ้วยมาวางเปะลงอยู่นี่ <laughs> อ่าครับ
เกี่ยวแล้ว
เอาลังของเราไปขายเนี่ย คือเขินเนี่ยแม่ผู้ไทยโดนกิน
เออบ่ได้บ่ให้มันฮอดนั่นก็ได้ดอกลูก
คนกินก๋วยเตี๋ยวเนาะ
เอาฝากผลงานฝากนั่นฝากนี่นำพี่นำน้องแล้วเบิ่งก๋วยเตี๋ยวเป็นตาแซ่บเนาะพี่น้องเบิ่งดูค่ะมีผักมีหยังพร้อม
ได้หลายหลายครับ ผักสด
เราพระเอกเราอยากอายกิน
อันนั้น
นะคะ
ฝากผลงานครับ ไลฟ์จะได้ไม่ลืมกันครั้งที่เก้าเลยเนาะแม่เนาะ
แม่นครับ
ครั้งที่เก้าครับ วันที่9วันที่10นะครับ ฝากพี่น้อง
ฝากเฟซ
ฝาก Facebook ครับแบงค์นนทชัยครับแล้วก็ ช่อง YouTube กับแบงค์นนทชัยคือกันครับ
ภาษาไทยบ่ช่อง YouTube อะ
แม่นครับช่อง YouTube พิมพ์เข้าไปเลยแบงค์นนทชัย Official
ถ้าเป็นภาษาไทยมันจะค้นหาง่าย
แม่นมันจะขึ้นเลย ก็จะมีคอนเทนต์ฮ่าๆกวนๆตามภาษาแบงค์นนทชัยแหละครับ
ตามภาษาพระเอกชายแท้
นี่ตัวกำลังสูง
เอาโอเคขอบคุณพี่น้องหลายๆค่ะเดี๋ยวให้พระเอกเพิ่นกินก๋วยเตี๋ยวเนาะผู้ลางคนเพิ่นก็อยากอายกินเนาะคือแม่ไฝก็บ่ค่อยได้ถ่ายคลิปกินเด้เอากินซะบัดทีนี้ลูกขอบใจหลายๆจ้า
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ